มาที่ข้อ สอง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ข้อ หนึ่ง ง่ายถูกไหม มันง่ายมากเลย <laughs> โอเคครับ ก็มาที่ข้อ สอง นะครับ What does this sign mean? สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร ข้อ A no man ไม่มีผู้ชายนะครับ ข้อ B do not walk อย่างที่บอก do not อยู่ด้านหน้าคือห้าม ห้ามเดิน ข้อ C do not entry ห้ามเข้า ข้อ D school ahead school โรงเรียน ahead อยู่ด้านหน้า มันก็คือเขตโรงเรียนนั่นเองนะครับ ใช่ไหมล่ะ เออ ดูสิข้อไหน บางคนอาจจะสับสนระหว่างข้อ B กับข้อ C นะครับ เห็นผู้ชายเนี่ยกำลังเดินอยู่ เอ๊ะ do not walk หรือเปล่านะ หรือยังไง ไม่มีผู้ชายเนี่ยตัดไปได้เลยถูกไหม อีกอันหนึงก็คือ do not entry ห้ามเข้า จริงๆ แล้วสัญลักษณ์นี้หมายถึงห้ามเข้านะครับ do not entry นะจ๊ะ โอเคครับ กด follow ไว้ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ follow ก็ follow ให้เรียบร้อยนะครับ ไปจัดการตัวเองซะ <laughs> มันเป็นคำสั่งนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ goodbye ครับ เดี๋ยวต่อไปข้อ สาม